เป็นไงจ๊ะชอบหอพักของป้าไหม
ก็ชอบนะคะป้า แต่ว่า
งั้นทำสัญญากันเลยดีไหมเดี๋ยวป้าไปหยิบเอกสารมาให้
เดี๋ยวก่อนค่ะป้า พอดีหนูกังวลเรื่องค่าห้องอ่ะ กลัวจะจ่ายป้าไม่ไหว
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเข้ามาอยู่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปหางานพาร์ทไทม์ทำเอาเงินมาให้ป้าทีหลังก็เท่านั้นแหละ
ตารางเรียนเทอมนี้หนูแน่นมากเลยอะค่ะป้า คงไม่มีเวลาทำงานพาร์ทไทม์หรอก ยังไงหนูเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะป้า
เดี๋ยวสิกลับมาก่อน เสียเวลาชะมัดจนก็บอกว่าจนสิเสียแรงที่พามาดูห้อง นี่ฉันเอากะเพราหมูสับจานนึงนะ เพราะไอเด็กนั่นแท้ๆทำให้ฉันอารมณ์เสียทั้งวันเนี่ย
ป้าคะ หนูเอากะเพราทะเลกล่องนึงค่ะ แต่ของหนูขอเพิ่มแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะป้า
ได้เลยพิเศษเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ว่าแล้วทำไมเงินไม่พอจ่ายค่าหออ๋อหมดไปกับการกินนี่เอง
เขาจะอยากกินอะไรหรืออยากกินมากแค่ไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาสิคุณจะไปยุ่งอะไรด้วยล่ะ
แกนั่นแหละจะมายุ่งอะไรด้วยฉันคุยกับไอ้เด็กนี่ไม่ได้คุยกับแกสักหน่อย
แล้วถามเขาหรือยังล่ะว่าเขาอยากคุยกับคุณหรือเปล่า
จะอยากคุยหรือเปล่าฉันไม่รู้แต่ที่รู้รู้ฉันไม่ได้คุยกับแกสักหน่อยเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่ง
ป้าครับ ช่วยหยุดพูดสักทีได้ไหมครับ
แล้วทำไมฉันต้องหยุดพูดด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเสียงและทัศนคติของป้ามันรบกวนประสาทผมมากเลย มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าป้าเก็บความคิดเนี้ยไว้ในหัวของป้าคนเดียวอะ สรุปป้าจะนั่งเงียบๆหรือว่าย้ายไปกินร้านอื่นก็ดีนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูกอย่าคิดมากล่ะ
วันนี้มันเป็นวันอะไรของฉันวะเนี่ยเจอแต่เรื่องแย่ๆทั้งวันเลย หนูพลอย หนูห้ามไปกินอาหารตามสั่งร้านท้ายซอยเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมเหรอคะ
ก็ร้านนั้นอ่ะบริการก็ห่วยแม่ค้าก็ปากเสียแถมยังทำอาหารช้าอีกต่างหากพลอยอย่าหลงเข้าไปกินเชียวนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ดีมากพลอยอ่ะเป็นเด็กน่ารักว่านอนสอนง่ายของป้าเสมอ
ค่ะ
นี่พลอยกำลังจะไปเรียนใช่ไหมงั้นป้าไม่รบกวนแล้ว
ค่ะ งั้นพลอยขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ
เดี๋ยวฉันไปบอกเรื่องนี้กับเด็กคนอื่นดีกว่า โห ทำไมหอพักของฉันขาดทุนได้ขนาดนี้เนี่ย ต้องมีคนไม่จ่ายค่าห้องแน่ๆเลย อืม แต่ก็จ่ายครบทุกห้องนี่ หรือว่าที่ฉันขาดทุนเพราะว่าไม่มีเด็กมาพักหอฉันหรอ หรือว่าฉันต้องเอาทองพวกนี้ไปขายเพื่อต่อลมหายใจหอพักของฉันจริงๆเนี่ย มันต้องมีทางออกสินะ ทำไมร้านใหญ่เนี่ยมีคนกินเยอะได้ขนาดนี้เนี่ย พลอย ทำไมพลอยเป็นเด็กนิสัยไม่ดีแบบนี้ ป้าบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มากินร้านนี้อีก
ก็พลอยอยากกินร้านนี้นี่คะพอดีเพื่อนเขาก็แนะนำมาเยอะด้วย
ก็คือเพื่อนของพลอยพูดน่าฟังมากกว่าผู้ใหญ่อย่างป้าพูดอย่างนั้นเหรอ
เป็นผู้ใหญ่ทั้งทีอ่ะก็สอนเด็กให้เป็นในทางที่ดีหน่อยสิป้า
น้องนักศึกษาคนนั้นน่ะ สนใจซ้อนเบาะหลังพี่ป่ะจ๊ะ
แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไอ้นิว
อ้าวป้า พูดแบบนี้เดี๋ยวก็น้ำหมากกระจายหรอก
ฉันว่าแกอะไปให้พ้นพ้นหน้าน้องเขาได้แล้ว เห็นไหมว่าน้องเขากลัวเนี่ย
อ้าว แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยวะแต่เก็บตัวเหรอ
ก็ทั้งเสียงท่อแล้วก็เสียงแกอะมันน่ารำคาญไง จะไปไหนก็ไปเลยไป
รำคาญเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่แกน่ะ
มีอะไรป้าอยากฟันร้าวเหรอ
ไม่ใช่
แล้วป้ามีปัญหาอะไรกับผมเหรอ
คือฉันอยากให้แกไปก่อกวนร้านอาหารตามสั่งเมื่อกี้ทุกวันได้ไหม
อันที่จริงผมก็ทำได้นะ แต่ทำไมผมต้องทำตามป้าสั่งด้วยอ่ะ
แกชอบเด็กใส่ชุดนักศึกษาคนนั้นใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะป้ารู้จักเหรอ
ใช่เด็กของหอพักฉันเอง
บอกที่อยู่หอพักป้าให้หน่อยสิผมจะไปหาน้องสาวคนนั้นน่ะ
ฉันจะบอกให้มากกว่านี้ก็ได้ว่าเด็กคนนั้นชอบอะไรชอบไปไหนและไปกี่โมง
อืม แล้วผมต้องทำไงบ้างอ่ะ
ป้า แน่จริงแกก็กลับมานี่เดี๋ยวไอ้เลว ขอให้แกโดนรถสิบล้อให้มันจบๆไป ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ยืนไหวใช่ไหม
ป้าไม่เป็นไรหรอกกันขอบคุณมากนะ
อ้าวพ่อหนุ่ม ทำไมไม่สาปส่งเขาแบบนั้นล่ะจ๊ะนิสัยไม่ดีเลยนะเราเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่ามันขับเฉี่ยวป้าบ้างล่ะจะพูดแบบนี้ไหม
ก็คิดเอาเองละกันเขาก็ขับอยู่บนถนนดีๆถ้าตัวเองไม่เดินอยู่บนถนนแล้วเขาจะขับเฉียวไหมแล้วอีกอย่างเด็กมันกำลังซนเข้าใจเขาหน่อยสิ
ปล่อยเขาไปเถอะ สักวันคงต้องโดนกับตัวเองนั่นแหละ
อ้าวน้องสาวเพิ่งกลับมาเหรอจ๊ะ
แกมาทำอะไรที่นี่
นี่มันหอที่น้องอยู่ไม่ใช่เหรอข้างในหอเป็นไงอ่ะพาพี่ขึ้นไปทัวร์หน่อยดิ
แกรู้ได้ไงอ่ะแอบตามฉันมาเหรอ
สายข่าวพี่เยอะจะตายว่าแต่น้องจะเข้าหอตอนไหนอ่ะพี่จะได้รถเข้าไปจอด อ้าว โถเอ้ยนึกว่าจะวิ่งเข้ามากอด
ป้าแตนคะช่วยหนูด้วยค่ะ
แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไอ้โรคจิต
เออไปก็ได้วะ
พลอยรีบเข้าหอไปเถอะมันไปแล้ว
ขอบคุณนะคะป้าแตน
นี่ป้าทำแบบนี้ทำไมเนี่ยไหนบอกจะเปิดทางให้ผมไง
ฉันรู้ถ้าจะจีบก็ไปจีบที่อื่นสิไม่ใช่มาดักหน้าหอแบบนี้เดี๋ยวพลอยก็ย้ายออกพอดี
โอ้โหแล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่าน้องเขาจะไปที่ไหนบ้างป้ายังไม่ได้บอกอะไรผมเลย
ก็ฉันกำลังจะบอกอยู่นี่ไงจะฟังไหมล่ะ
ว่ามาเลย
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าไอ้นิวมาก่อกวนอีกอ่ะโทรเรียกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาจัดการให้
เอานะอย่าลดตัวไปยุ่งกับมันเลย
ไม่ได้หรอกป้า ไอ้พวกชั่วๆแบบเนี้ยอย่าไปยอมมันเด็ดขาด เดี๋ยวมันจะได้ใจเอา งั้นผมไปก่อนนะครับป้า
โอ้ย แค่นี้มันยังน้อยไปนะเว้ยคนแบบแกต้องโดนเยอะกว่านี้
กัน เจ็บมากไหมเนี่ย
ผมจะไปเอาเรื่องมันป้า
อย่าไปเสียเวลากับมันเลย
ว่าไง
ไหนป้าบอกว่าน้องเขาชอบมาคาเฟ่แถวนี้ไง ผมไปรอเกือบสองชั่วโมงแล้วเมื่อกี้ยังไม่เห็นโผล่มาเลย
พลอยมันไม่ได้ไปที่นั่นทุกวันสักหน่อยเดี๋ยวก็มีสักวันที่มันจะไปนั่นแหละ
ไอเด็กแว้นคนนั้นที่มันรู้ว่าพลอยอยู่ที่นี่เพราะว่าป้าไปบอกมันเหรอคะ ป้าทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะฉันเตือนเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปกินข้าวร้านนั้นแต่เธอก็ไม่เคยเชื่อฉันเลย
แล้วพลอยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเองเหรอคะ
ก็สิ่งที่ฉันบอกเธอมันถูกต้องไงแต่เธอไม่เคยเชื่อฉันเอง
ถูกต้อง เรื่องที่ป้าพูดกับป้าพาแล้วก็บางนามันยังถูกอยู่อีกเหรอคะ
นี่เธอรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง
ทุกคนเขาเล่าให้พลอยฟังหมดแล้วค่ะว่าแต่ละคนเขาโดนอะไรกันมาบ้างแล้วเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่ผิดคือป้าแตน พลอยขอเถอะค่ะเลิกทำตัวแบบนี้แล้วก็ปรับตัวสักที
ไม่มีทางเพราะตอนนี้ฉันจะทำอะไรก็ได้ก็แค่บอกไอ้โง่นั่นมันก็ทำให้ฉันแล้ว
ก็ได้ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พลอยจะออกจากหอป้า
ไอ้โง่นั้นเหรอ
ฉันโดนป้าแตนทำเรื่องแย่ๆกับฉันนะสิ
ฉันเข้าใจนะ เพราะฉันก็โดนมาเหมือนกัน แล้วทีนี้จะเอาไงต่อ
ก็คงต้องย้ายออกมา แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะไปที่ไหน
เธอคิดว่าจะได้ออกจากหอฉันไปง่ายๆเหรอ
นี่ป้า คนเขาจะมีที่ดีๆอยู่ทั้งทีอ่ะยังจะตามรังควานเขาอีกนะ
ฉันไม่แปลกใจจริงๆว่าทำไมพลอยถึงอยากย้ายออกจากหอของคุณขนาดนี้
พวกแกไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งได้ไหม
แต่ว่าเรื่องเนี้ย ผมขอยุ่งหน่อยแล้วกัน
แกมาได้ยังไงเนี่ยฉันยังไม่ได้สั่งแกสักหน่อย
ไม่ต้องพูดเบาไปหรอกป้าเดี๋ยวผมจะประกาศตรงนี้แหละว่าที่ผมมากวนร้านนี้เป็นเพราะป้าสั่งมา
นี่มันหมายความว่ายังไง
อย่าอย่าไปเชื่อมันนะมันอะขี้โกหกจะตาย
วันก่อนยังเรียกผมไอ้โง่อยู่เลยวันนี้เรียกผมไอ้โกหกอีกแล้วเหรอ
นี่แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไงหรือว่าแกกับพลอยร่วมมือกันหักหลังฉันใช่ไหม
ผมไม่ได้ร่วมมือกับใครทั้งนั้นแหละแต่ป้าโง่เองที่ไม่ยอมวางสายก่อนจะนินทาผม
เออเรื่องนั้นน่ะฉันอธิบายได้นะนิว
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นเว้ย ถือว่าเป็นค่าจ้างแล้วกันนะ
เดี๋ยวเอาของฉันคืนมานะ
อะไร
เอาของฉันมานะปล่อยนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้
ถือว่าเป็นค่าหลอกใช้ผมแล้วกันไป
ไม่มีใครจะช่วยฉันเลยเหรอ ปล่อยนะ
เออ ตั้งแต่ที่พลอยย้ายออกมา ได้ยินข่าวเรื่องป้าแตนบ้างไหมอะ
เออพลอยก็รู้แค่ว่าป้าแตนเขาต้องขายสมบัติที่มีเพื่อเอาไปจ่ายค่าเสียหายที่ทำให้นิวพิการนะคะ
อืม ส่วนไอ้นิวก็ขับมอไซค์ไม่ได้ แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิตเลยสินะ
ทำไงได้ล่ะคะ ก็ทั้งคู่อะทำตัวเองทั้งนั้น
สุดท้ายการเจ้าคิดเจ้าแค้นคนอื่นมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาจริงๆ
เอาเถอะ ให้ทั้งคู่ชดใช้กรรมกันไป ส่วนเรามาฉลองดีกว่าครับ